สวัสดีครับแฟนเพจที่น่ารักทุกท่านครับก็ มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็เพิ่งอ่าน อ่าศึกรามเกียรติ์ ตอนสุครีพหักฉัตรนะครับนะก็เป็นตอนสนุกตอนหนึ่ง ซึ่งทศกัณฐ์ ก็ นะครับก็กับพระราม พระรามก็ตามทศกัณฐ์มาจนถึงกรุงลงกา เข้าไปใน กรุงลงกาแล้วนะครับแต่ก็ไม่ได้บุกเข้าไป แต่ไม่ได้บุกเข้าไป โดยตรง ตั้งพระพาข้างเมืองแล้วก็ส่ง สารไปถึงทศกัณฐ์ว่าขอคืน ทศกัณฐ์ก็ยืนยันว่าไม่คืนให้ ไม่คืนให้ก็ทศกัณฐ์ก็ตั้งฉัตรชัย ของปู่บังกรุงลงกาไว้นะครับนะ พระรามเห็นดังนั้นก็เฮ้ย มันเป็นอะไรมืดๆอย่างเงี้ยบ้านเมืองไม่สงบก็ถามพิเภกพิเภกว่า อ๋อทศกัณฐ์ใช้ฉัตรของปู่บังเมืองไว้ไม่ให้เห็น ก็พระรามว่าถ้าอย่างนั้นก็ ทำยังไงพระรามก็ให้ไปสักเขาจะไอ้พิเภกก็บอกว่าให้ไปหักฉัตร พระรามก็ถามอาสาก็มีใครจะอาสาก็ปรากฏว่าสุขีพนะครับเป็นคนอาสาจะไปหักฉัตร แต่ถ้าเราอ่านตรงนี้โอ้โหนะครับ สุดยอดเลยนะ อ่าไม่ว่าจะเป็นทศกัณฐ์เอ่ยไม่ว่าจะเป็น ปู่ของทศกัณฐ์ว่าสุขีพ โอ้โหแต่ละคนละคนนี้ฤทธิเดชมหาศาลจริงๆนะครับนะเป็นการที่ที่แต่งแต่ง แต่งจน โอ้โหพูดไม่ถูกเลยครับว่าถ้าเป็นจริงนะ ถ้าเป็นจริงนี่โอ้โหมันสุดยอดเลยแต่นี่ก็เป็นสิ่งที่สมมุติขึ้นมานะครับนะ เมื่อสุขีพไปถึงแล้วก็ ไปถึงก็แปลงกาย แปลงกายใหญ่โตมโหฬารเนี่ยครับ ไอ้พระเสื้อเมืองพระทรงเมืองของรักษากรุงลงกาเห็นนี่โอ้โหต้องหนีกระเจิงเลยเนี่ยครับเพราะว่าแปลงกายเป็นใหญ่โตมโหฬารเหลือเกิน ก็ไปถึงฉัตรชัยแล้วก็ เจอกระทศกัณฐ์ก็ไปโผล่ที่หน้าทศกัณฐ์แล้วก็ ว่าทศกัณฐ์ว่าพระนารายณ์พระนารายณ์หรือว่าพระรามนะให้มา ฆ่าเนื่องจากว่า เนื่องจากว่าทำทุจริตอหังการว่างั้นเถอะ ทศกัณฐ์ก็ไม่ยอมไม่ยอมก็ท้าทายกัน ก็ต่อว่ากันระหว่างลิงกับยักษ์นะครับนะ <laughs> ที่ก็เป็นเรื่องที่ว่าเฮ้ยลิงนี่มันพูดภาษายักษ์ได้ด้วยเหรอสองยักษ์พูดภาษาลิงได้ด้วยเหรอสามก็คือภาษาลิงกับภาษายักษ์นี่สื่อสารกันได้ด้วยเหรอ นะครับนะก็เป็นเรื่องที่น่าคิดนะ <laughs> ต้องยอมรับคนแต่งโอ้สุดยอดจริงๆครับลิงกับยักษ์พูดกันรู้ความนะครับ ก็หลังจากนั้นนะครับ สุขีพก็กัดแก่งดาบเพื่อสู้กับทศกัณฐ์ ใน ผู้ที่แต่งเขียนไว้ว่าทศกัณฐ์นั้น ทศกัณฐ์นั้นมีสิบกอมียี่สิบกรใช่ไหมมือหนึ่งก็กัดแก่งดาบ อีกสิบเจ็ดมือก็ อุ้มนางสนมกำนันอีกมือหนึ่งก็อุ้มนางมณโฑอีกมือหนึ่งก็อุ้มนางอัคนี ผมอ่านแล้วโอ้โหหัวเราะกากเลยโอ้โหยี่สิบมือเนี่ย หรือว่ายี่สิบกรเนี่ยได้ใช้แค่กรเดียวเอง แล้วมันจะมีประโยชน์อะไรมีทำไมถึงยี่สิบกรใช่ไหมโอ้โหสิบเจ็ดกรก็ต้องเอาไปใช้อุ้ม ผู้หญิงถ้าเราพูดแบบนี้ก็แสดงว่า ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนใช่ไหมเนี่ยครับผู้หญิงเนี่ยก็ต้องคู่กับ ผู้ชายตลอด ทศกัณฐ์ใครได้ให้ดูแล้วก็ใครออกศึก ยังเอาลูกเอาเมียไปตั้งยี่สิบคนเพื่อไปทำอะไร น่าจะเอาไปโชว์เออเนี่ย จะลุยกับ พระรามว่างั้นเถอะให้ให้ลูกให้เมียเห็น แต่สุดท้ายไม่แล้วครับยี่สิบมือได้ใช้แค่มือเดียว อีกสิบ เก้ามือก็เอาไปอุ้มลูกอุ้มเมียหมดเพราะฉะนั้น ก็ มันมันมันก็ไม่ถูกนะครับแต่ก็ยังว่านั่นแหละคนที่เขาแต่งก็อยากจะให้ทศกัณฐ์พ่ายแพ้นะครับนะ ก็ใช้มือเดียว อีกอีกสิบเก้ามืออุ้มผู้หญิงไว้อยู่ นี่ครับก็คือตอน อ่าสุขีพหักฉัตรก็สุดท้ายก็ต้องพ่ายแพ้ต่อสุขีพเพราะมัวแต่ ไปอุ้มผู้หญิงอยู่นะครับเพราะนั้นใครที่อุ้ม อุ้มผู้หญิงหลายๆคนอยู่ก็คลายซะบ้างนะครับ